สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เป็นไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ สาวก Toyota Fortuner นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามีรุ่นท็อปสุดนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อมานะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ และยังได้ในส่วนของดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อนะครับ และคันนี้มาพร้อมด้วยโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ของแถมนะครับจัดเต็มมากๆสำหรับคันนี้นะครับ และก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปชมนะครับ กันอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพรีวิวรอบคันกันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ นะครับ เป็นรุ่นท็อปขับ สี่ ปี สองพันสิบแปด เป็นโฉม Minor Change นะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้ว และยังได้ในส่วนของดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อมาเรียบร้อย และคันนี้นะครับ มีการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของสวิงอาร์มนะครับ กันโคลงนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ให้ตัวรถนะครับขับดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่โคลงเคงเลยนะครับ และคันนี้ยังอัปเกรดในส่วนของหน้าจอ Android นะครับ ติดตั้งในส่วนของกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันมาแล้วนะครับ ภาพคมชัดมากๆนะครับ และยังมีในส่วนของกล่องพับกระจกออโต้ไฟฟ้ามาฮะนะครับ ที่ติดตั้งมาเพิ่มนั่นเองนะครับ และนะครับราคานะครับวันนี้ราคาดีมากนะครับ ให้ส่วนลดไปเลยนะครับ อีก สี่หมื่น บาทนะครับ จากราคาปกติ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และราคานี้นะครับเอาโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยนะครับ คันนี้นะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ก็ถูกมากนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ และนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับเข้ามานะครับ ดูจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ นี่จะได้ในส่วนของกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้มีกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันที่ติดตั้งมาเพิ่มนั่นเองนะครับ มีมุมมองหน้าหลังซ้ายขวามีให้ครบแล้วนั่นเองนะครับ และยังได้ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี เปิดปิดแบบออโต้นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบถ้วน และตัวรถคันนี้นะครับเป็นสียอดฮิตนะครับอีกหนึ่งสีเลยนะครับ นั่นก็คือสีเทาดำนั่นเองนะครับ หรือสีควันบุหรี่นะครับ ที่บางท่านเรียกกันนะครับ แต่ในเล่มนะครับเขาจะระบุว่าสีเทานั่นเองนะครับ สีนี้นะครับขายดีมากๆเลยนะครับ เป็นที่นิยมนะครับณตอนนี้มากๆนะครับ และสำหรับล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมนะครับ อัลลอยขอบ สิบแปด นั่นเองนะครับ และยังได้ยางมิชลินปี สอง องพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้อัปเกรดชกช่วงล่างนะครับ ในส่วนของสวิงอาร์มกันโคลงมานะครับ ทั้งด้านหน้านะครับ และด้านท้ายนะครับโหเพิ่มนะครับ การขับขี่ตัวรถนะครับ ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่โคลงเคงเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับนี่ติดตั้งในส่วนของกล่องพับกระจกมองข้างนะครับออโต้มาแล้วนะครับ เวลาเราล็อกรถนะครับ กระจกนะครับจะพับเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับ หรือเวลาที่เราปลดล็อกรถนะครับนี่กระจกก็จะกางเองนะครับ เป็นอัตโนมัติแบบนี้นะครับ นี่มีกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาที่มุมกระจกนะครับ ที่ติดตั้งมาเพิ่มนั่นเองนะครับ มือจับนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ และรถยกสูงนะครับ เอส ยู วี หรือ พี พี วี นะครับ มาพร้อมด้วยชายบันไดแบบนี้นะครับ แหลกราวหลังคานะครับ สามารถติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์เสริมมาได้นั่นเองนะครับ นี่และรุ่น Minor Change นะครับจะได้นะครับในส่วนของดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อแล้วนั่นเองนะครับด้านท้ายนะครับได้ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นเอกลักษณ์สำหรับรถโฉมนี้เลยนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ และสำหรับด้านท้ายนะครับด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับยางอะไหล่ต่างๆอยู่ครบ และยังได้ในส่วนของสวิงอาร์มกันโคลงนะครับที่ติดตั้งมานะครับทางด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับติดตั้งให้รอบคันแบบนี้นะครับ เพิ่มนะครับการขับขี่ของเรานะครับดีมากๆเลยนะครับ และนะครับฝาท้ายนะครับ ก็เปิดปิดแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับนี่กุญแจนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับปลดล็อกนะครับ และเราสามารถกดนะครับเปิดปิดประตูนะครับ ฝาท้ายนะครับ จากรีโมทตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งจุดนะครับ หรือฝาท้ายก็ได้ หรือจากด้านในก็ได้นะครับ และสำหรับนะครับด้านท้ายนะครับเราให้ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ แบบนี้นะครับน็อตด้านท้ายนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับสำหรับคันนี้บอดี้เดิมนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ และเบาะที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับรุ่นท็อปขับสี่นะครับ เขาจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีส้มหรือสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้เลยนะครับ เบาะยังแน่นยังตึงทุกตัวเลยนะครับ และยังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับ ห้าดี ให้รอบคันเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมด้วยถาดนะครับ การอลอยการสัมภาระแบบนี้นะครับ มีให้ครบถ้วนนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ และเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปชมนะครับออปชันด้านในตัวรถคัน และนี่นะครับจะเป็นออปชันด้านในของตัวรถคันนี้นะครับโหต้องบอกว่าเอกลักษณ์นะครับชัดเจนมากๆนะครับ สีเบาะต่างๆนะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบ keyless แบบนี้นะครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับ นี่โอ้เสียงเครื่องคันนี้แบบนิ่มมากนะครับ และนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ เขาจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ สีส้มหรือสีน้ำตาลอ่อนนั่นเองนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นท็อปขับสี่นั่นเองนะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แผงประตูนะครับเป็นโทนดำตัดกับหนังสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วนะครับ สีเงินแบบนี้นะครับ และนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับ เขาจะเป็นพลาสติกแข็งแบบนี้นะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ได้ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้ามาเรียบร้อยนะครับ และสำหรับหน้าจอนะครับนี่โหอยากจะโชว์มากนะครับ คันนี้อัปเกรดหน้าจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เราสามารถแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ แชร์ Wi-Fi นะครับ เปิด YouTube ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ และนี่เขายังมีในส่วนของกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ที่ติดตั้งเพิ่มนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับ มุมมองนะครับที่กระจกนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนี่หรือรอบคันนะครับ เราสามารถเลือกกดดูนะครับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนั่นเองนะครับ และนะครับรุ่นท็อปสุดนี่เขายังมีฟังก์ชันนะครับ การขับขี่นั่นเองนะครับ เขาจะเป็นแบบ part time นั่นเองนะครับ เวลาเรานะครับขับบนท้องถนนนะครับ เราจะบิดมาที่ เอช ทู นะครับ หรือ เอช สอง หรือขับ สอง นั่นเองนะครับ เอช โฟร์ ก็คือขับ สี่ นะครับ บนท้องถนนนะครับ บนผิวถนนทั่วไปนะครับ แอล โฟร์ ก็คือแบบ slow นั่นเองนะครับ เวลาติดหินนะครับ ติดโคลนนะครับ ลุยน้ำต่างๆนะครับ สามารถเลือกฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ และระบบเกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้หก สปีดนั่นเองนะครับ มี Econ Mode นะครับ Power Mode นะครับ โหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ และเบรกมือนะครับ จะเป็นเบรกมือแบบธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และมีประวัติดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ พวงมาลัยหนังนะครับ multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายนะครับ มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยตรงนี้เลยนะครับ และมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control นะครับ เกียร์ paddle shift นะครับ มีมาให้ครบถ้วนแล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับอ่า การเช็คระยะนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ เพราะเจ้าของเดิมนะครับ มีการนะครับเข้าศูนย์นะครับที่โตโยต้ามาทุกระยะเลยนะครับ อันนี้รอบก่อนๆนั่นเองนะครับอ่ารอบอ่าแสนสามแสนสี่แสนห้านะครับ และล่าสุดนะครับ นี่ลูกค้านะครับ มีป้ายแขวนที่คอมไลน์ตรงนี้เลยนะครับ นี่ดูแลดีดูแลถึงครบทุกจุดจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และรถของที่ร้านเราทุกคันนะครับ เราจะมีใบเซอร์การันตีโครงสร้างตัวรถให้อีกด้วยนะครับ ว่าคันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับไมล์แท้นะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ นี่ได้รถสวยนะครับ เกรด A ทุกคันนะครับ ซื้อรถกับทางร้านเรานะครับ ลูกค้ามั่นใจเลยว่าได้รถสวยรถดีอย่างแน่นอนนะครับ และตอนนี้นะครับเรามาจัดโปรโมชั่นด้วยนะครับ จากราคาปกติ Walk in หน้าร้านนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ ราคาเดิมนะครับอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ รับส่วนลดไปเลยทันที สี่หมื่น บาทนะครับ เหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และยังไม่พอนะครับ เรายังนะครับแถมฟรีในส่วนของประกันชั้นหนึ่งให้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ เราแถมประกันชั้นหนึ่งให้เป็นของใหม่ไปเลยนะครับ เป็นชื่อลูกค้าไปเลยนะครับ และสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ความใหม่ของคันนี้นะครับ โหต้องบอกว่าเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้งานจริงๆนะครับ นี่ใช้นะครับสำหรับคู่หน้าแค่นั้นเองนะครับ เบาะแถวด้านหลังนะครับ แทบไม่มีการนะครับบรรทุกหรือการนั่งที่นะครับช้ำเลยนะครับ คันนี้เบาะยังแน่นยังตึงมากๆนะครับ แถวสองแถวสามต่างๆนะครับ ฝ้าเพดานนะครับ ยังใหม่มากนะครับ นี่ช่องแอร์ต่างๆนะครับ แอร์เย็นมากนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ สามารถปรับแอร์จากด้านหลังตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ ภายในเครื่องยนต์โปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และนี่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับแผ่นเพจนะครับเดิมๆนะครับแผ่นมอกนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับฝาโปร่งด้านหน้านะครับไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะครับฝาเดิมจากโรงงานนะครับสีภายในต้องด้านๆแบบนี้นะครับสติกเกอร์นะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับการกระแทกต่างๆนะครับอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับนี่ body สองฝั่งซ้ายขวานะครับต้องเหมือนกันแบบนี้นะครับคานด้านหน้านะครับให้ดูเลยนะครับรูกลมๆแบบนี้นะครับอ่าคานหน้าเปิดโล่งแบบนี้นะครับดูง่ายมากนะครับเม็ด spot เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ marking แต้มสีจากโชว์รูมจากโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับและเครื่องยนต์นะครับเดินเงียบเดินนิ่งมากๆนะครับไม่มีสั่นไม่มีกระแทกไม่มีกระพือเลยนะครับคันนี้นะครับเครื่องใสสะอาดมากๆนะครับไม่มีคราบนะครับของเหลวนะครับรั่วซึมออกมาแต่อย่างใดเลยนะครับและเวลาที่เราปิดนะครับนี่มือเดียวเลย แค่นี้เองนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมพามาชมนะครับพามารีวิวนะครับรอบคันนะครับทั้งภายในภายนอกนะครับสำหรับคันนี้กันนะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับและสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับ Toyota Fortuner นะครับหรือรถเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นสไตล์ พี ยู วี แบบนี้นะครับวันนี้นะครับผมมีมาแนะนำก็คือคันนี้เลยนะครับมาพร้อมด้วยนะครับโปรโมชั่นนะครับออกรถศูนย์บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับจัดโปรแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลยนะครับให้ของใหม่กันไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับเราแถมให้ใหม่เลยนะครับและคันนี้นะครับราคานะครับดีมากๆเลยนะครับจากราคาปกตินะครับหน้าร้านนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ให้ส่วนลดเพิ่มไปเลยอีก สี่หมื่น บาทเหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดก็ไม่มีบวกแวตนะครับฟรีค่าโอนให้ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้กรณีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับของแถมมาเต็มแน่นอนนะครับฟรีโอนจัดนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหนึ่งเครื่องช่วยฉุกเฉินหนึ่งปีนะครับและรับประกันนะครับหลังการขายให้หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้อีกนะครับหนึ่งปีเต็มของใหม่ไปเลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเราก็มีนะครับไฟแนนซ์บริการถึงที่หน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับหรือที่ทำงานลูกค้าเลยนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถเรามีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราก็ทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนั่นเองนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับเรามีนะครับแอดมินนะครับเรามีทีมงานนะครับคอยให้คำปรึกษานะครับทุกช่องทางเลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาชมคันนี้ที่หน้าร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่หน้าร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองเป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราเปิดทุกวันทำการนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้า ถึงหกโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับวันหยุดก็เปิดนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองนนทบุรีนะครับอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับอยู่หลังแมคโครนะครับบางบัวทองนี้เองนะครับเปิดทุกวันทำการเลยนะครับเข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมารีวิวคันไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ